เรียนรู้กับเราได้ทุกวันทางช่องสนุกเรียนรู้ เพียงกดติดตามกดไลค์กดแชร์ เท่านี้ท่านก็จะไม่พลาดการเรียนรู้ดีๆในคลิปต่อไปแล้วล่ะครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกท่านนะครับสำหรับในคลิปนี้ในเรื่องที่เราจะมาพูดคุยกันนะครับก็เป็นข่าวดีนะครับจากโครงการบ้านมั่นคงวันนี้เนี่ยเขาได้มีนโยบายในการพักชำระหนี้ออกไปสามเดือนเพื่อเป็นการช่วยเหลือผู้ที่ได้รับผลกระทบจากโควิด สิบเก้า นะครับ สำหรับรายละเอียดเรื่องนี้ในเพจไทยคู่ฟ้านะครับได้แจ้งว่า โครงการบ้านมั่นคงนะครับสำหรับประชาชนกว่า หนึ่งแสน ครัวเรือนทั่วประเทศเนี่ยล่าสุดสถาบันพัฒนาองค์กรชุมชนหรือพอชเนี่ยเขาจะขยายระยะเวลาการพักชำระหนี้ออกไปสามเดือนให้แก่ สหกรณ์สมาชิกโครงการที่ใช้สินเชื่อสร้างบ้านจากพอช จากเดิมเนี่ยที่จะครบกำหนดในเดือนมิถุนายนหกสาม ขยายเป็นเดือนกันยายนหกสามนะครับเพื่อเป็นการช่วยเหลือชาวชุมชนบ้านมั่นคงที่ได้รับผลกระทบจากสถานการณ์ โควิด สิบเก้า ให้มีโอกาสฟื้นฟูอาชีพและรายได้โดยไม่ต้องชำระเงินต้นและดอกเบี้ยซึ่งจะมีประชาชนที่ได้รับประโยชน์ในโครงการนี้เนี่ย หนึ่งแสนหนึ่งหมื่นเก้าพันเก้าร้อยห้าสิบหก ครัวเรือนหรือราว ห้าแสน คนนะครับปัจจุบันโครงการบ้านมั่นคงเนี่ยดำเนินการไปแล้ว หนึ่งพันสองร้อยสามสิบเอ็ด โครงการทั่วประเทศช่วยให้ประชาชนที่มีรายได้น้อยเนี่ยมีที่อยู่อาศัยที่มั่นคงลดความเหลื่อมล้ำทางสังคมและได้รับการพัฒนาคุณภาพชีวิตในด้านต่างๆเช่นการส่งเสริมอาชีพการปลูกผักสวนครัวเพื่อลดรายจ่ายการร่วมกันดูแลสิ่งแวดล้อมเป็นต้นนะครับเพราะฉะนั้นวันนี้นะครับก็ถือว่าเป็นข่าวดี ในเรื่องของโครงการบ้านมั่นคงมีการขยายระยะเวลาการพักชำระหนี้ออกไปอีกสามเดือนนะครับจากเดิมจะสิ้นสุดในเดือนมิถุนายนก็ขยายไปถึงเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม นะครับสำหรับในคลิปนี้ก็คิดว่าน่าจะเป็นประโยชน์พอสมควรสำหรับท่านที่อยากจะรับทราบข้อมูลข่าวสารที่เป็นประโยชน์กับเราในคลิปต่อไปก็อย่าลืมกดติดตามกันนะครับสำหรับในคลิปนี้สวัสดีครับ